ผมนะครับผมมอสหลงนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อ Is Banky นะครับ วันนี้เรามาเขาเรียกว่าในธีมขยะ คืออยากจะบอกว่าปัญหาที่แบบจัดการได้ยากมากเลยคือเรื่องของขยะนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วว่าคนก็จะพูดว่าเราคัดแยกเสร็จแล้ว แล้วปลายทางไปตรงไหน เพราะฉะนั้นที่เนี่ยเราจะมาบอกทุกคนว่าใครที่คัดแยกมาแล้วอ่ะปลายทางมันสามารถต่อยอดได้ยังไงบ้าง อย่างที่เมื่อกี้ในในเรื่องที่เราเล่นไปนะครับ ก็จะสามารถเอาไปทำเป็นเสื้อได้เอาไปทำเป็นเก้าอี้ได้ เอาไปทำเป็นหมวก และจริงๆยังสามารถไปทำได้เยอะมาก ถ้าคุณรู้จักวิธีการแยกขยะที่ถูกต้องนะครับ คือเรียกว่าสร้างคุณประโยชน์แก่ชุมชนด้วย สร้างรายได้ให้กับชุมชน บวกกับเขาเรียกว่าสามารถช่วยในเรื่องของโลกของเราได้ด้วย เพราะฉะนั้นนะใครที่กำลังคัดแยกขยะอยู่อยากให้คัดแยกต่อไป แล้วเดี๋ยวคุณก็จะรู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่มันดีต่อโลก และก็ดีต่อตัวคุณด้วย
ใช่
ตอนนี้นะครับเราก็วาร์ปมาอยู่ที่หาดอีกที่หนึ่งนะครับแล้วเราก็จะนำเสนอว่าที่ทะเลเนี่ยคือเวลาใครที่มาเที่ยวใช่ไหมเขาชอบทิ้งขยะไว้ เราก็จะเป็นเหมือนกลุ่มอาสาที่มาเก็บเพื่อเอาไปแยกอีกทีหนึ่ง
แล้วนี้ไปขโมยเสื้อเข้ามาด้วยเหรอครับเนี่ย
โอ้ อืม
ว้ายแกขโมย
อืม
ใช่เขาบอกใช่ ทุกคนรู้ไหมว่าเสื้อนี้ทำมาจากขยะที่ทุกคนไม่เห็นค่า
พูดตรงว่า โอ้ยตาย ใช่
แล้วทุกคนทิ้งมันไปกับมือ
ใช่
แล้วทุกคนรู้ไหมว่าขยะที่พูดคือขวดพลาสติก
ใช่ ใช่
ที่เอาไปทำความสะอาดและใช้เพียงแค่ แปด ขวดเท่านั้นแล้วได้เสื้อตัวนี้มา
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นทุกคนถ้าต่อไปนี้รู้แล้วว่าขวดพลาสติกของคุณมีค่า เพราะฉะนั้นเก็บไว้แล้วสร้างมูลค่าต่อได้
ใช่ไปดูว่าทีมต่อไปพวกเราจะเป็นอะไรไปครับทุกคน
รู้นะว่าเราอ่ะ
รู้นะว่าแอบถ่ายอยู่ข้างนอก
ช็อตเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ
เมื่อ เมื่อกี้กินผักกระชับคือพุ่งตรง take แรกๆอร่อย take หลังๆอิ่ม
เลยอะ กินเป็นกระต่ายอะไรเงี้ย
ที่ทุกคนเห็นใน on air ทุกคนอาจจะเห็นไม่ได้เยอะ แต่ที่กินแบบจริงๆอ่ะโอ้โห เอาเลยมาลดน้ำหนักก่อน ตอนนี้นะครับเราก็ดูพระอาทิตย์ตกเสร็จเรียบร้อย ก็จะบอกว่าสรุปทริปนี้คือเป็นทริปที่แบบเขาเรียกว่าได้มาเห็น unseen ของจังหวัดระยองเยอะมาก
แล้วก็ภูมิประเทศของระยองคือเป็นทะเลแล้วก็เป็นทะเลที่สวยมากมีภูเขามีหินต่างๆนะครับใครที่อยากพักผ่อนริมทะเลบ้านพักริมทะเลหรือชมวิวทะเลอะไรเงี้ยครับมาที่ระยองได้เลยเพราะว่าที่นี่เขาสวยมากๆแล้วก็เป็นจังหวัดที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงแต่สวยมากจริงๆ
คืออยากจะบอกว่าคู่เราเนี่ยได้ชมพระอาทิตย์ตกที่สวยมากที่ระยอง
ใช่
ซึ่งคู่อื่นเนี่ยไม่มีทางได้เห็น เพราะมีแค่คู่เราคู่เดียวที่มาที่ระยอง
ใช่ใช่แล้วมั่นใจว่าคู่เราเป็นคู่ที่ถ่ายแล้วภาพสวยที่สุด
อยากให้คนดูเป็นคนตัดสินว่า วิวของเรื่องไหนจึ้งสุดปังสุด
เออ
แล้วเดี๋ยวคอมเมนต์มาใต้คลิปว่าของใครปังสุด
ครับผม เออ
สิ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยคือซีรีส์เรื่องนี้นะครับ เขาเรียกว่าเหมือนเป็นการทดลองเป็นแฟนกันวันหนึ่ง
อุ้ยตายเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยซีรีส์ของพวกเราสองคนนะครับผมฝากคู่เราไว้ด้วยแล้วก็ฝากคู่อื่นๆไว้ด้วยนะครับผม
เนาะ
ดีดไปเลยไป
ใช่ครับ